สวัสดีครับฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับเลี้ยงไก่ไว้ชนเลี้ยงอ้นไว้ขาย นะครับ ลูกอ้นชุดนี้นะครับ ที่ติดจองไว้นะครับผมจะส่งประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับที่สั่งจองลูกอ้นนะครับ ครับก็ คนจะจองอีกหลายท่านเลยนะครับ ก็รอก็ปิด ปิดก่อนนะครับปิดก่อนปิดจองก่อนนะครับ ก็มีกี่ตัวครับนับ ประมาณนี้ก็เจ็ดตัวนะครับ ตัวนะครับนี่ตัวนี้ก็ ตัวนี้สิบ สี่ตัวห้าตัวสิบตัวนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ อ้นจองไว้ยี่สิบคู่นะครับ คงจะพอนะครับ ครับตัวนี้ก็ สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจัดส่งแล้วนะครับนี่แยกมาได้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ตัวน้ำหนักครึ่งโลนะครับผมยังจะส่งนะครับ นี่ก็สี่ตัวนะครับ นะครับ นะครับตอนนี้ยังปิดปิดจองอยู่ก่อนก่อนนะครับยังไม่เปิดจองนะครับช่วงนี้นะครับจะ เก็บลูกอ้นไว้ทำพันธุ์มั่งนะครับและขยายพันธุ์ต่อนะครับ นี่อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่จะส่งสิ้นเดือนนี้นะครับ นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่สั่งจองลูกอ้นฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ไม่พอจำหน่ายครับ คนก็ โทรมาเยอะนะครับ ว่าจะเปิดจองเมื่อไหร่เปิดจองเมื่อไหร่นะครับ ผมก็ตอนนี้ก็หยุดจองก่อนนะครับ ครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่ก็นะครับส่งอ้นชุดนี้ไปนะครับ นะครับ ชุดนี้ไปนะครับ แหกโกงหนีนะครับ หาไม่เจอเลยครับทิ้งเงินไปหมื่นห้าเลย นะครับ นะครับใส่กรงไม่ดีครับไม่ได้โทษใครโทษเจ้าของเองนะครับใส่กรงไม่ดี ทำให้ นะครับทำให้ อ้นแหกออกไปได้นะครับรูโบเลยนะครับใส่กรงนกนะครับ ไม่แน่นหนานะครับ เลยเสียอ้นไปตัวหนึ่งนะครับก็โอนเงินคืนเขา นะครับหมื่นห้า นะครับ นะครับการส่งอ้นก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็ส่ง ต้องดูดีๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวอากาศร้อนมั่งนะครับ อากาศร้อนมั่งแหกกรงมั่ง ครับ ก็ ปัญหาก็เกิดเยอะเลยครับ เรื่องการส่งอ้นนะครับ ส่วนมากจะเกิดร้อนตายมากกว่านะครับ ผมก็ร้อนตายมาหลายตัวนะครับก็ต้อง ก็ต้องชดใช้เขานะครับ ร้อนตาย ครับต้องคืนเงินเขาอีก นะครับพี่ตอน ก่อนนะครับรับประกันนะครับร้อนตายนะครับถ้าตายไม่ถึงมือ ผู้รับนะครับก็จะคืนเงินนะครับ นะครับช่วยฝากติดตามฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับขอบคุณนะครับที่สั่งอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีครับ สวัสดีครับ